ZTV.
ยนตรกรรมดีๆจากหนุ่มเอิร์ธ ปริชญ์มารออยู่แล้ว วันนี้จะเป็นรุ่นอะไรนั้นตามเขาไปแซ่บกันเลยค่ะ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเอิร์ธกลับมาอยู่กับ Toyota Alphard นะครับครั้งนี้นะครับเป็น generation ล่าสุดแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่ามีการเปลี่ยนจุดไหนบ้าง แล้วก็ทำให้รถคันนี้เปลี่ยนน้ำมันมากขึ้นขนาดไหนครับไปดูกับ Toyota Alphard Generation ใหม่กันเลยครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดนะครับเป็นตัว Luxury ก็จะเห็นได้ว่ากระจังด้านหน้าเนี่ยมันจะเป็นสีนะครับไม่ใช่แค่สีดำแบบด้านๆนะครับแต่ว่าเป็นสีดำจริงๆนะครับเป็น paint metallic เลยนะครับสีดำแล้วก็ตัดกับโครมซ่อนอยู่ ด้านในตัวท็อปเนี่ยนะครับจะมีการซ่อนไฟ daytime กับไฟเลี้ยวเนี่ยเป็นตัวเดียวกันนะครับจะเป็น 2 เส้นตรงนี้เลยนะครับมีทั้ง 2 ด้านเลยเนี่ยซึ่งทำให้มันดูเท่แล้วก็สวยมากๆนะครับเพราะว่ามันเป็นทรงเดียวกับกระจังหน้าเลยเนี่ยมันเห็นเหมือนเป็นชิ้นเดียวกันเลยนะครับ ล้อเป็นล้อขนาด 19 นิ้วนะครับยางด้านหน้าเป็นยางกว้าง 225 นะก็มีไม่ได้หน้ากว้างมากนะครับก็เน้นเปลี่ยนน้ำมันมากกว่า แล้วก็เป็นล้อลายสี two-tone ด้วยนะครับแล้วก็ด้านท้ายสุดเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันมีความอลังมากๆไฟท้าย LED เป็น 3 แฉกนะครับให้ดีไซน์คล้ายๆกับด้านหน้านะครับส่งความเป็น Alphard ออกมา แล้วก็เป็นไฟเลี้ยว LED อะไรต่างๆซ่อนอยู่ในนี้หมดเลย ต้องพูดถึงเครื่องยนต์ของ Toyota Alphard กันก่อนเลยนะครับ เพราะว่าครั้งนี้เนี่ยนะครับมีการเปลี่ยนเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่แล้วนะครับ เป็นรหัส A25 AFXS ซึ่งเป็นรหัสเครื่องยนต์เดียวกับที่อยู่ใน Toyota Camry ที่ขายในบ้านเรานะครับ เป็นระบบ Hybrid Electric Vehicle นะครับ หรือว่า HEV ระบบเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรนี้นะครับ มีแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 190 แรงม้านะครับ แต่เวลาพอทำงานควบคู่กันกับระบบมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ย มีแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 250 แรงม้า ซึ่งถือว่าดีเลย ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเรามาอยู่กับ Alphard ต้องมานั่งด้านหลังก่อนนะครับ แน่นอนครับว่าคันนี้เป็นตัว Executive Lounge นะครับ เป็นเบาะแบบใหญ่พิเศษ มีเจ้านี่มาให้ครับ แท็บเล็ตที่สามารถถอดออกมาใช้งานได้นะครับ สามารถควบคุมเพลงนะครับ Climate นะครับ แอร์ตัวนี้ไฟแล้วก็พวก sunshade ต่างๆ แล้วก็ที่นั่งนะครับ เนี่ยผมเอนเข้าไปในที่นั่งแบบ สบายให้ดูนะครับ เนี่ยเอนได้สุดเลย นะครับ แล้วก็เป็นที่รองขาด้านล่างเนี่ยนะครับ สามารถยกขึ้นมาได้ ขึ้นมานะครับ ด้านหน้าของ Alphard เนี่ย มีขนาดใหญ่ขึ้นเยอะเลยนะครับทำให้รถเนี่ยด้านในดูทันสมัยมากขึ้นเยอะมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะจอขนาดใหญ่ตรงกลางเนี่ยมันใหญ่มากๆ เป็นดีไซน์คล้ายๆกับ Lexus RX Generation ล่าสุดนะครับ ซึ่งเป็นการปรับแอร์ได้จากในนี้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับเอิร์ธมาอยู่กันที่เจ้าตัวกลางนะครับใน Line Up Alphard Generation ใหม่นะครับ ใน Vellfire นี่จะเป็นรุ่นกลางนะครับ จะเน้นความสปอร์ตนะครับมากกว่า Luxury เมื่อเทียบกับ Alphard ปกตินะครับ เห็นได้จากดีไซน์ด้านหน้าเลยตั้งแต่เริ่มนะครับเนี่ยดีไซน์มันดูสปอร์ตกว่านะครับ ขึ้นมาบน Vellfire ตัวนี้ต้องบอกเลยว่ามันก็ยังคงเป็นความ Alphard อยู่เหมือนเดิม จริงๆที่เปลี่ยนจุดหลักใหญ่ๆเลยนะครับก็คือที่นั่งเนี่ยทุกอย่างภายในมันจะเป็นสีดำหมดเลยทำให้ด้านในมันรู้สึกแคบนะแต่ถ้าเป็นสีสว่างมันจะทำให้รู้สึกใหญ่มากขึ้น ตอนนี้นะครับเอิร์ธมาอยู่ที่ Alphard ตัวเริ่มต้นนะครับ 2.5 HEV นะครับดีไซน์อะไรต่างๆนี่ยังเหมือนกับ Alphard ตัวท็อปอยู่นะครับแต่ว่าจุดแรกที่เห็นได้ชัดเลย เป็นล้อขนาดที่เล็กกว่าเยอะพอสมควรเลยนะครับเป็นล้อขนาด 17 นิ้วตัวนี้นะครับด้านในของ Alphard นะครับจริงๆตัวเริ่มต้นเนี่ยมันก็จะเหมือน Vellfire แหละ แต่ว่าแค่ขาดพวกเจ้าระบบ Executive Lounge ไป แต่ว่าจริงๆเนี่ยต้องบอกเลยว่าแค่นี้ก็พอแล้วนะครับ ก็ยังเป็นเบาะแบบ captain seat อยู่ อาจจะไม่ได้สบายเท่าตัวท็อป แต่ว่าแค่นี้ก็เหลือเฟือแล้ว ใครนะครับที่สนใจ The All New Toyota Alphard ตัวนี้นะครับ สามารถไปชมที่โชว์รูม Toyota ทั่วประเทศตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สามารถติดตามรายการได้ผ่านช่องทางด้านล่างนี้เลยครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ